ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ชื่อศรีสุรีมณีพันธ์นะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการร้านเพชรแกรนด์ไดมอนด์ค่ะ พร้อมด้วย
ครับผมชื่อนายธนทรพงษ์คำนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเพชรแกรนด์ไดมอนด์สาขาเชียงใหม่นะครับ
ก็เราต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งรู้สึกตื่นเต้น และต้องขอบคุณทีมงานทุกทีมงานที่ให้เกียรติร้านเพชรแกรนด์ไดมอนด์ร้านเล็ก ๆ ของเรานะคะ ของเรามีทั้งหมดอยู่ที่ 2 สาขาค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่1สาขานะคะ แล้วส่วนเราเองก็จะดูแลกิจการอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ แล้วก็แบรนด์ของเรานะคะ เป็นแบรนด์เล็ก ๆ ค่ะ ซึ่งสินค้าของเราที่ขายเนี่ยก็เป็นเพชรเบลเยียม เป็นน้ำ 99 ถึงน้ำ100 ทั้งหมดนะคะ ร้านเพชรแกรนด์ไดมอนด์ของเรา ก็เป็นงานที่เล็กๆ หน้างานไม่ใหญ่มาก จุดขายและจุดโดดเด่นของร้านเพชรแกรนด์ไดมอนด์ของเรานะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแหวนคู่นะคะ แหวนคู่ทั้งหมดที่ขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นขึ้นไป และกลุ่มที่ทำงานหรือเริ่มทำงานนะคะ ส่วนเพชรหน้างานกว้างสำหรับวัยทำงานรุ่นคุณแม่รุ่นคุณป้าก็มีเช่นกันค่ะไว้บริการ ทุก ระดับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ยังไงขอฝากร้านเพชรแกรนด์ไดมอนด์สาขาเชียงใหม่นะครับคิดถึงเพชรคิดถึงพีชเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ๋อช่องทางติดต่อนะครับสำหรับร้านเพชรแกรนด์ไดมอนด์สาขาเซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับติดต่อเอาเป็นเบอร์โดยตรงของผมเลยนะครับ พีทนะครับ 0942899461 นะครับส่วนที่สาขาระยองก็จะเป็นเบอร์ของคุณแมวครับ
ค่ะ 0817403961 นะคะ แล้วก็ช่องทางทาง Facebook นะคะ ชื่อเพจร้านเพชรแกรนด์ไดมอนด์ค่ะ ยังไงก็ขอติดตามและฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผมครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอเค